สวัสดีค่ะ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ สำหรับวงการหมอลำตอนนี้ต้องบอกเลยว่าต้าวหยองก็ถือว่าขึ้นแท่นพระเอกขวัญใจพ่อยกแม่ยกเรียบร้อย โรงเรียนระเบียบวาทศิลป์ ต้าวหยองผู้มีท่าเต้นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตน เป็นท่าเต้นที่พ่อยกแม่ยกมักขนาด ว่ากันว่าถ้าต้าวหยองได้ขึ้นเวทีเต้นโชว์เวทีหม่องใดได้รับเสียงกรี๊ดของแฟนคลับ เวทีแทบแตกพู้นละ มาย้อนหลังความสำเร็จกันสำหรับต้าวหยอง การเข้าสู่วงการหมอลำเป็นเพราะอยากหาเงินลดภาระของแม่ ส่วนความคิดเห็นต่อไปนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของยายเองเด้อ ว่าต้าวหยองดังเพราะหยัง มีความสำเร็จในวงการหมอร้องหมอลำสายงานอาชีพของตนเองเพราะหยัง ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเด้อจ้า ข้อที่หนึ่งเด้อ ยายเห็นว่าต้าวหยองเลาดังเพราะโตของเลาเอง ต้าวหยองเป็นเด็กน้อยที่คิดดี คิดอยากหาเงิน อยากลดภาระของครอบครัว ซึ่งเห็นได้จากต้าวหยองบอกว่าแม่เคยไปหยิบยืมคนข้างบ้าน ต้าวเห็นแล้วต้าวก็บ่อยากให้แม่เฮ็ดแบบนั้น ต้าวก็เลยอยากลดภาระของแม่ เลยขอแม่ติดตามอ้ายติงลี่มาสมัครเป็นแดนเซอร์ของวงหมอลำระเบียบวาทศิลป์ ส่วนข้อที่สอง ต้าวหยองเลาดังเพราะความขยัน ความมีมานะ มีอดทน ที่สำคัญมีความตรงต่อเวลา เป็นคุณสมบัติของคนที่จะประสบผลสำเร็จไปหน้า ต้าวหยองบ่ได้เต้นเก่ง เป็นแดนเซอร์ที่เต้นเก่งมาตั้งแต่กกแต่เค้าเดะ แต่เมื่อมาสมัครเป็นแดนเซอร์แล้ว ก็เป็นแดนเซอร์แถวหลัง เต้นผิดผิดถูกถูก แต่ด้วยความเป็นคนที่มีความตั้งใจสูง จึงให้ความสำคัญกับการขยันซ้อม มีความขยันหมั่นเพียร มีความมุ่งมั่น มีมานะอดทน มีน้ำอดน้ำทน ฝึกซ้อมบ่ได้เห็นแก่ความเกียจคร้าน บ่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า เวลาซ้อมมีพลังหลายเท่าใดก็ใส่ลงไปเต็มที่ จั่งได้ส่งผลให้หน้าเวทีผลงานออกมาดี ด้วยท่าเต้นที่พ่อยกแม่ยก FC แฟนคลับถูกอกถูกใจ ที่สำคัญเป็นคนตรงต่อเวลาบ่ผัดวันประกันพรุ่ง ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจมุมานะขยันอดทนตรงต่อเวลา จั่งเฮ็ดให้ต้าวที่เป็นแดนเซอร์แถวหลังถูกผลักดันให้มายืนหนึ่งในแถวหน้าแดนเซอร์ ซึ่งมีหลายเป็นร้อยชีวิต ซึ่งบอกได้ว่าการมายืนแถวหน้าเวทีได้ บ่มีไผใส่พานเงินพานทองมาไว้ให้ บ่มีพระเจ้าใส่ซองมาไว้ให้พี่น้อง แต่มาจากตัวของต้าวเองที่มุ่งมั่นตั้งใจให้ความสำคัญกับการฝึกซ้อม กับงานตรงหน้าของเจ้าของ จนประสบผลสำเร็จอย่างงดงาม 3 ความดังและความใหญ่ของวงหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ที่ต้าวหยองอาศัยอยู่ คือวงหมอลำระเบียบวาทะศิลป์นี่เป็นหมอลำวงที่ใหญ่ มีฐาน FC แฟนคลับหลายอยู่แล้ว เมื่อต้าวสามารถผลักดันเจ้าของมาสู่แถวหน้าได้แล้ว กะบ่ได้เป็นเรื่องที่ยากที่จะดังและประสบผลสำเร็จได้ ด้วยฐานที่หนักแน่นของคำว่าระเบียบวาทะศิลป์ ฐานที่แน่นเองนี่เองจึงเป็นหลักปักแน่นให้ต้าวได้ยืนอย่างมั่นคง เปรียบดังเช่นบ้านหรือเฮือนหม่องอาศัยมีอุปกรณ์ครบครัน มีความมั่นคงปลอดภัย ส่งผลให้คนในครอบครัวอาศัยอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข เป็นเบื้องหลังสนับสนุนให้ต้าวหยองเติบใหญ่อย่างมีคุณภาพนั่นเองค่ะ 4 โตของพ่อเอ๊ะแห่งวงการหมอลำ หรือวงหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ ที่มองเห็นความมุ่งมั่นตั้งใจของต้าวหยอง มีความเมตตาต่อต้าวหยองของพ่อเอ๊ะ จั่งทำให้ต้าวได้รับแรงสนับสนุนอย่างเต็มที่ ให้มีเส้นทางในงานอาชีพหมอร้องหมอลำที่บ่ยากลำบากจนเกินไปนัก เพราะความเมตตาความใจกว้างของพ่อเอ๊ะ ถึงขนาดรับต้าวหยองเข้ามาในครอบครัว ด้วยฐานะของลูกบุญธรรม ซึ่งยายคิดเองว่านี่เองเป็นที่มาของโอกาสหลายๆ อย่างที่เกิดขึ้นหลังจากชีวิตเปลี่ยน จากแดนเซอร์แถวหลังมาสู่บุตรบุญธรรม และยืนในแถวหน้าของแดนเซอร์ โอกาสในการฝึกซ้อม โอกาสในการให้ลองซ้อมร้อง ซ้อมรำ ซ้อมทำเพลง โอกาสในการทำอะไรต่างๆ สนับสนุนให้เติบโตในสายงานหมอลำได้เปิดกว้างขึ้น และต้าวก็ได้คว้าโอกาสงามๆ นั้นไว้แล้วย่างตามหลังผู้ใหญ่อย่างพ่อเอ๊ะ ด้วยความเชื่อมั่น จั่งส่งผลให้มีต้าวหยองมาลัยเงินล้านซุมื้อนี้ ก้าวจากแดนเซอร์แถวหลังมายืนสง่างามอยู่แถวหน้าได้อย่างภาคภูมิใจอย่างเช่นซุมื้อนี้ เป็นแดนเซอร์ใส่เต็มพลังแสดงออกจนเมิดแม็ก จั่งได้บอกได้ว่า ต้าวเป็นแดนเซอร์ที่เต้นสะบัด บ่เป็นสองรองไผ ขึ้นแท่นขวัญใจแม่ยกเรียบร้อยโรงเรียนระเบียบวาทะศิลป์ ด้วยท่าเต้นกระแทกใจสาวๆ แม่ยกเบิ่งแล้วต้องดังติดหูดูติดตา มาเท่าทุกมื้อนี้นั่นเอง และข้อ 5 เป็นข้อสุดท้าย มีหน้าตาเป็นอาวุธ กิริยาอาการเป็นสมบัติ ต้องมีรูปร่างหน้าตาที่ดูดี ยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสดใสเป็นทุนเดิมอยู่ ยิ่งเพิ่มความมีเสน่ห์ความเป็นฮักเข้าไปอีก บ่ถือโต มาดังแล้วให้ความเป็นกันเองกับแม่ๆ ให้ความเป็นกันเองกับแฟนคลับ FC หน้าเวที จึงเป็นเรื่องที่บ่ยากที่ต้าวหยองสิก้าวเข้ามานั่งอยู่ในใจของพ่อยกแม่ยก FC แฟนคลับ นี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวที่ยายคิดว่าสี่ห้าข้อนี้เอง ซึ่งเป็นแรงขับหรือส่งให้ต้าวประสบผลสำเร็จในทุกมื้อนี้ ต้าวหยองอายุยังน้อย การเดินทางตามสายงานถนนเส้นศิลปินยังอีกยาวไกล มีโอกาสได้รับการพัฒนาให้ดีขึ้นได้อีกหลายปี พวกเฮาคนมักหมอลำก็ขอเป็นกำลังใจให้ ขอให้ต้าวหยองเติบใหญ่ในวงการ ให้ยืนอยู่แถวหน้าอย่างสง่างาม แฟนคลับได้เบิ่งได้ชื่นชมผลงานทางหน้าเวทีไปอีกโดนๆ ยายขอเป็นกำลังใจให้ สำหรับมื้อนี้ ยายขอบคุณและสวัสดีจ้า มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะ บ๊ายบาย